เอาละครับวันนี้ มาดูบรรยากาศยามเช้ากันนะครับ ที่ทุ่งนา ในตัวเมืองขอนแก่นนะครับ หลังจากที่มา วางตะข่ายไว้สองวันนะครับ แนวบริเวณตรงต้นกฐินตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะดักเอานกรู้นกเขานะครับ เป็นนกเขา เสียงดีด้วยครับ วันนั้นมาเห็นมี เซียนแถวนี้มาขึ้นต้นกฐินต้นนี้ต่อหนึ่งแล้วก็มีขึ้นแถวนั้นอีกต่อหนึ่ง แต่ดูๆแล้วไม่น่าจะเข้านกไม่น่าจะเข้านะครับ นกน่าจะรู้ เพราะว่าได้ยังได้ยินเสียงอยู่ ก็เลยใช้วิธีวางตะข่ายครับแต่วางสองวันแล้ว ติดแต่นกเอี้ยงมั่งนก เขาชวามั่งครับ นะฮะจุดวางตะข่ายอยู่ตรงแนวป่ากฐินนะครับ ดูแล้วมันไม่ใช่ทางนกเมื่อวานก็เลยมาตัดต้นกฐินลงให้มันเป็นช่อง เพื่อที่จะให้มันมีทาง ไปถึงต้นมะขามเทศต้นใหญ่ๆสูงๆนู่นฮะเพราะว่าตามที่มาดูแล้วจะเห็นนก เห็นนกเขา บินออกจากแถวเนี้ย อ่านะฮะมากินตรงเนี้ยมาคูมาเรียกมาขันอยู่แถวเนี้ยแล้วบินข้ามไปโน่นเลย ไม่ได้ลงต่ำนะครับ บินข้ามต้นกฐินไปเลย ก็เลยลองวิธีนี้ดูไปดูกันครับว่า ผลงานเช้านี้จะเป็นยังไง เผื่อฟุกเผื่อฟุกนะฮะ โน่นนะฮะแนวกฐินอยู่โน่นแนวแนวแนวตะข่ายอยู่โน่นครับ แต่ได้ยินเสียงนกเอี้ยงนกเอี้ยงแน่นอนแหละน่าจะมีน่าจะติด ไม่เอานะครับ ติดก็ปล่อยต้องการนกเขา นะครับ ดูว่าจะโชคดีไหมจะมีไหมเพราะว่าทำเป็น เป็นทางเป็นช่องให้นกบินไปแล้วนะครับ โอ้ข้าวนี้ข้าวนาปังนะครับรอบสอง ต้นมกราหกสี่ ถึงแล้วนะครับโอ้โห มีแต่นกเอี้ยงครับ ตัวสวยเลยนะครับ นกเอี้ยงดำครับนกเอี้ยงดำนกเอี้ยงงอน ปล่อยไปนะครับไป ไปแล้วหนึ่งตัวนะครับเหลืออีกสองเดี๋ยวจัดการ ลงมาเราจะเอาเฉพาะ ตัวที่สองครับ ไป ปล่อยไปครับ ไปแล้วนะครับ ครับตัวที่สาม นกที่ติด ตะข่ายแล้วก็ เอาออกยากที่สุดก็คือนกเอี้ยงนี่แหละนะว่ากรงเล็บเขาแหลมคมมากแล้วก็ร้องเสียงดังด้วย เรียบร้อยครับอ่ะคืนสู่ธรรมชาตินะครับนู่นเลย อ่าเรียบร้อยครับดู แนวตะข่ายเละเป็นโจ๊กเลยครับเดี๋ยวต้องได้ตั้งใหม่นะครับ จริงๆบรรยากาศตรงนี้ดีนะครับ ช่องทางที่วางไว้ แล้วก็ ดูครับ นกเขาเขาจะมาขันอยู่ตรง นะฮะตรงยอด ต้นมะขามเทศนะครับ ปกติก็จะเป็นแนว ต้นกระถินอย่างนี้แหละเต็มเลยนะครับ นะฮะแน่น ตอนเย็นเมื่อวานก็เลยมา ตัดตรงนี้ลงนะครับแต่ไม่ได้ตัดทิ้งนะครับเดี๋ยวจะเอาไปให้แพะ ต้นกระถินพวกนี้นะครับให้แพะแล้วก็ให้วัว เปิดให้เห็นช่องทางก็คือจากตรงนั้นแล้วก็ เขาจะมุ่งตรงไปที่ โน่นฮะต้นสะเดา คิดว่านะฮะไม่คิดว่ามันน่าจะน่าจะเดาทางถูกนะครับแล้วก็จะมีต้นมะกอกอยู่ข้างบน ซึ่งเป็นเป้าหมายที่เขาจะชอบไปขัน ตอนช่วงบ่าย แล้วก็จะ หากินแต่ตรงนี้ มีน้ำขังนะครับ นกเขาจะไม่ลง วันก่อนตั้ง ตั้งแนว ตั้งแนวตะข่ายต่ำนะฮะต่ำ ก็เลยคิดว่าไม่น่าจะใช่เพราะว่าเขาไม่ได้ลงกินตรงนี้ถ้าลงกินตรงนี้แล้วโฉบขึ้นต้นไม้มีโอกาสแต่อย่างนี้ต้องเอาโน่นเลยฮะ กะว่าบินจาก ปลายยอดนี้แล้วก็ตรงมา ผ่านตะข่ายแล้วก็เข้าช่องทางนี้ที่เขามองเห็นตรง ยอด นะมาแล้วนะ นะ พูดถึงก็มาแล้วบินมาแล้ว เผื่อฟุกครับแต่ว่าเขาก็จะบินข้ามแนวกฐินอยู่แล้วแต่ว่าทำช่องให้เขา เปิดช่องให้ เปิดช่องให้ เปิดช่องให้ลองดูครับรอลุ้นกันต่อครับขอบคุณมากครับ